เดี๋ยวดูลองดู
โอ้แล้ว
ตัว นี่ไงเห็นไหมปิงศูนย์ทุกคน
พร้อม
ไหนฮะ อยู่ไหนกันบ้าง ข้างบนนี่ผมมี
สักครู่สักครู่
เอ่อนักเก่งกับ
อ่าผมเห็นแล้ว
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเขาอยู่ข้างล่าง
เอ่ อ ใครมั่งนะ
เอายังฮะ ready กันเลย
อ่าได้
ผมจะ ready แล้วนะ
อ้าว ready เลยครับ
โอเค มัดฟอก ready
ไททันคิง ready
มาแล้ว ready ครบ
Anvil Aerospace. All systems online.
ความมันกำลังจะบังเกิด
Here we go.
Vanduul Swarm initiated.
เดิน
Warning.
ต่อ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 
เว็บหนึ่ง กี่ตัว สามตัว สคาเวนเจอร์
Hostile destroyed.
หา อย่างไวอะ
นี่ผมใช้แท็กไออาร์เลงเอาเลยนะเนี่ย
อือหือ ปรับเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ยอด
คือคือมันลำบากมาก
ใช่
คือมันไม่ได้สบายหรือง่ายเลยนะมัน
มันลำบาก
ยากโคตร
แท็กไออาร์
รีจอยรีจอยเอา อ่าใครเป็น lead ดินั่นไง ไททันคิงแน่นอนครับเดี๋ยวผม
เรียบร้อย
wing เป็น wingman ให้
Destroyed.
เคลียร์เคลียร์
ปิ้วโอ้โห
Zero hostile contacts remaining.
เตะก่อน
เร
ว้าว
Warning. There are multiple hostiles inbound.
ฮะ
ได้ยินเสียงบินเฉียวผมเลยเนี่ย
สี่โอ้ห้าตัวห้าตัว สวยสวยสคาเวนเจอร์ห้าตัว
ห้า ตัว
เยอะเยอะเยอะแสดงว่ามันนับนับจำนวนคนจริงๆนะนะครับเรา โอ้โห เพียบเลยอ่ะ
Hostile destroyed.
สเปซวัน
โอ้ ใครยิงผมหรือผมโดนใครยิง
โดนนาคารอสโดนตามอยู่สองตัวครับผมเอาไปตัวนึงละ ผมสกัดให้ตัวนึง
ผมกำลังไล่ตามอยู่
โอ้ผมโดนยิง
แฟตวัน ซีคุณเคลียร์นะ
โอเค ขอบคุณครับ
แฟลตวัน
เคลียร์เคลียร์
เฮีย
Zero hostile contacts.
เลก
ชิวครับชิว
Contact. Elite units en route.
อี ดี ส่งมาละห้าตัว
Little King Little
ลิตเติ้ลคิง
ลิตเติ้ลคิง
King
ให้จัดการที
ลิตเติ้ลคิง
อ่ะเดี๋ยวผมจัดการเอง ล้มๆไปแล้ว เดี๋ยวละ
เดี๋ยวเจอแล้ว ผมจำได้ว่า Little King ตอนเล่นสองคนมันอยู่ ตัวที่ประมาณ หกครับ ฐานที่หก
เคลียร์เคลียร์ Little King เคลียร์
Hostile destroyed.
คือ เป็นดัวกลับหลังบินมาชนผมเลย
Warning. You are approaching simulation boundary. Hostile destroyed. Elite units eliminated.
เยี่ยม
โอเค rejoin rejoin
เบรกเบรกเบรก
Warning.
เบรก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 
There are multiple hostiles inbound.
มาแล้วฮะ อี ดี ส่งจดหมายมาแล้วฮอกทีหนึ่งเอ
สกาเวนเจอร์ล้วน แต่เยอะมาก
หกตัวได้ไหมครับ
หกครับ
อือหือ
ตัวท้ายสุดละกัน
Hostile destroyed.
นะคารอสซิกคุณสองลำกำลังช่วยอยู่
ครับ
โอเคเรียบร้อย เคลียร์หนึ่งสแปดวัน
Hostile destroyed.
เยี่ยมเยี่ยม
สเปซวัน
มีตัวหนึ่งอยู่ด้านหลังของนาคารอสกับ นาเก่ง เรากำลังอ้อมไป
เย้
อยู่ที่โห มันบินหนีไปไหนเนี่ย
บ็อกทู
เรียบร้อย
เอ้ยฮิต
โอ้ระวังระวังนาคารอสนาคารอสชนซาก
Warning. There are multiple hostiles inbound.
มี hunter แจมมาด้วยฮะ
โอ้ Hunter เยอะมาก
ฮันเตอร์สาม
โอ้เพียบเลยอะ อย่างกระดอกเห็ด
เดี๋ยวจัดการ Hunter ก่อน Hunter เคลียร์ Hunter เคลียร์
จัดการซิกนโยให้
ขอบคุณครับ
แฟลตวัน
ว้าว โอเคสเปซวันครับ สเปซวัน
Gatling ผมมีปัญหา ยิงไม่ออก
หลอดไปแล้วโอ้นาคารอส ชนไหมไม่ชนนะ
ไม่ชนไม่ชน
โอเคบิดออกพอดีพอดี
ไว้ เล็กหนึ่ง
ล่ามันล่ามันมาทางผมละ โอเคอยู่ในมุม
ยำใหญ่
เย้
อ้าวเสร็จนะคารอสไป
Contact. Elite units en route.
เฮ้ย Gatling ทั้งสองกระบอกผมมันบานเลยอ่ะ
ฮีทแล้วมั้ง
น่าจะใช่ ปากกระบอกบานเลย
พลีดมาแล้วพลีดมาแล้ว
หาครีสก่อน
ตายห่า
ไล่ฟ็อกทูเลย
บินหลุดมาแล้วครับหลุดมาแล้ว
ฟ็อกทูฟ็อกทู
อุ้ย
แบดวัน ออนยูซิกนาคลอสอยู่ซิกนาคลอสตัวหนึ่งครับ กำลังไล่ให้
เบิร์นหนีละ
เกมฟีดล่วงฟีดล่วง
ฟ็อก ทู
Splash one โอเค เหลือหนึ่ง โอ้ยผมชนซาก
ฟ็อกทู เอ้ย คอลลิชัน
Fuck you
เย้คะแนนแปดแปดแปด
อ้าวกรรม
อ้าวคะแนนสวยแปดแปดแปด
Warning. There are multiple hostiles inbound.
หนึ่งสองสามสี่ห้า
Hunter สี่
Scavenger สาม ข้างหลังอะอยู่ข้างหลัง
โอเคโอเคดีจอย
คิดเป้ง
Splash one
คาร์ลอสซิกตัวหนึ่งกำลังไล่อยู่
Splash one
Fuck you fuck you
โอ้ อาวุธผม overheat หมดเลย
โอ้ย ไม่เก่งเครื่องมีปัญหาป่ะครับ
อ่า ball turret ไม่เจ๊ง ball turret ไม่เจ๊ง
เราเจอ
เหลือแต่ ball turret ตอนนี้
Splash one
missile ไม่ล็อก ล็อกละ Fox two แต่ว่าปืนผม overheat หมดเลย
เงี้ยว เออเราสงสัยที่มันร้อนเร็วเพราะว่าเราอยู่ใกล้ลำแสงไปป่ะครับ
เป็นไปได้ครับ แต่ตอนเนี้ยผม ต้องบินหลบอย่างเดียวเพราะว่า
โอเคครับผมกำลังไป
ดีจอย น่าจะมีจุด ซ่อมอะไรพวกนี้นะ
เอ่อทุกๆทุกๆสามรอบอะครับแต่ไม่มีจุดซ่อม โอ้โห นี่นี่บินหลบจริงๆเหรอฮะเนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> นี่ไม่ใช่ละ
เอา missile กวดมันเฉยๆไม่มีอะไร
Approaching simulation boundary. Warning. There are multiple hostiles inbound.
Hunter
ชิบหายปืนผมพีทแล้วผมทำยังไงดีเนี่ย
โอ้ Hunter ล้วน Hunter ล้วนประมาณแปดตัว เอา
ปืนผม overheat โดยที่ ไม่ลงเลยอ่ะ ผมไม่ได้กดยิงนะ
เอาตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
สเปซวัน
ปืนผม overheat ไม่หยุดอ่ะ ปกติหรือเปล่าเนี่ย
ปกติครับผมเคยเป็นอยู่คือมันถ้าฮีทแล้วต้องหยุดใช้ไปเลยครับ หยุดใช้ไปเลยอ่ะ เหมือนมันพังไปแล้วครับมันไหม้ไปแล้วอ่ะ โอ้ย ทำไมบินอย่างนี้ ผมสลัดตัวนี้ไม่หลุด โอเคได้ละ
You are approaching simulation boundary. Hostile destroyed.
<laughs> สวยสวย
Shields charging.
โอ้
Warning.
ฟอกสู้ฟอกสู้เอาให้ยิงไม่ออกเอ้ามันตายเอง
Zero hostile contacts remaining.
มันชนมาชนไอ้นั่น
Contact.
ยานผมเช็คไม่หยุดเลย
อ่าเพราะว่าอยู่ใกล้ลำแสงไงครับ
อยู่ใกล้ลำแสงครับ ปลดเท้าหนึ่งตัว
โอเคครับ
โอเคผมจัดการบัตรฮาว
เราจะ นาคารอโดนตามเต็มเลย
รอเป้าให้ เพราะตอนนี้ยิงอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวขอหาทางปรับ Weapon System ใหม่ก่อน
Seventy-five percent.
บัตรฮาวล่วงบัตรฮาวล่วง
เราเจอ
โอเคกำลังไปช่วยนะโยอยู่
กำลังกลับฮันเตอร์ครับสเปซวัน
Hostile destroyed.
ฟอร์ทู ใจกล้ามากอะฮันเตอร์สเปซวัน Splash one เคลียร์ครับ เคลียร์ เคลียร์
Warning. There are multiple hostiles inbound.
อยู่ไหนกันเลย
อัลฟาสองอัลฟาสอง โอเคเดี๋ยวผมเล็งที่อัลฟาเอง
Roger ครับ ผมจะไล่กัดตัวที่มันแปลกๆมานี่แหละ รู้สึกว่าทุกตัวพุ่งไปหาน้าเก่งหมดเลยอะ
ซิกดูซิกให้ผมหน่อย cover me cover me
Roger ครับ ต่อไปครับ
Missile inbound เก็บแบนดูได้หนึ่ง
โอเค เอายูซิกเอายูซิก
อ่า collision collision โอ้ยเกือบ
โอ้ Splash one เสียหายเยอะไหมครับ ไหวไหมไหวไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค
เบาๆ minor minor
อ่าปืนปืนปืน Stop two Splash one ผมกำลังไล่ตัวเดียวกับน้าเก่ง
เปิดหลัง
โอ้โห ตัวนี้
Zero hostile contacts remaining. Warning.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกจากไอ้ตรงนี้ก่อน เสาอะ เสา
อัลฟาสาม ยานผมเย็นมากเลยตอนนี้
โอเค
โอเคไปหาคาร์ลอสหมดเลยครับ
โอเคครับ ผมกำลังไล่ กำลังเรียกแขก
โอเคตามอัลฟาหนึ่งตัว โอเคอัลฟาล่วงหนึ่ง
Splash one
Hunter กำลังกัดกับ Hunter อีกลำ
ไม่ไหวแล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย
เปลี่ยนเป้าจากคาร์ลอสมาหาผม
Eject ครับ eject eject
แล้วครับ ผมโดนยิง ผมโดนยิง โดน missile lock ของใครของอัลฟา
โอเคสอยได้หนึ่งลำ
สเปซวัน
นายโยอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างเสาตรง
นายโยอยู่ไหนโอเคเห็นแล้ว
กำลังเล่นกับอัลฟาอยู่
โอเคเดี๋ยวเก็บ Hunter ให้
โอเค Alpha down Splash one กำลังไปสนับสนุนครับ
เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอเค thank you thank you
Zero hostile contacts remaining. Contact. Elite units en route.
Wave สิบสองผมขอ eject ดีกว่า
Hunter Alpha Hunter โอ้ย มี Payday ด้วย
แจ็ค
Payday มาแล้ว
อะไรคือ Payday เนี่ย
ยศยศของบันดัวครับ
โอ้โห
เก็บ Payday ก่อน
ขอเก็บมันก่อนแล้วกันชื่อแปลกๆ
เก็บ Payday ก่อนครับ เก็บ Payday ก่อน
เอเดที่แม่งตัวแจก missile อ่ะ
นั่นผมโดนแล้วเนี่ย ผมโดนแล้วเนี่ยสองลูก สองลูกซ้อน โหดไปไหม
แล้วก็ลุมแจกมันสิ <laughs>
เดี๋ยวผมกำลังกัด Hunter กัดอัลฟา โอ้อัลฟาด้วยเหรอ
Hunter ไล่หลังนโยจัดการให้
Roger ครับ โอเค Alpha splash
กำลังล็อก Payday อยู่
ฟ็อกทู
ออกสึก ฮิต โอ้ โดนเกาะผม
อัลฟาดาว
โอเค Payday down ย้ำ Payday down
Roger
โรเจอร์
อือหือ Hunter นี่มันบินแบบไม่กลัวตายจริงๆฝั่งโน้นอะ ผมโดน Hunter สองตัวลุมอยู่ครับ
ที่ไหนครับเออโอเคกำลังไปช่วยครับ
ข้างล่างโอเค splash Hunter หนึ่ง splash one มีอีกตัวหนึ่งเลยเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ย อัลฟากำลังไปหา
โอเคเดี๋ยวผมไปเอาไฟ
นาคารอส เอาละผมอยู่ใกล้อัลฟาละ โอเค
โอเคดาว
เดี๋ยว Hunter ครับเหลือ Hunter
แต้มเลขสวยอีกแล้ว
นะคารอสโดน Hunter โอเค splash เหลืออีกตัวหนึ่งนี่ อยู่ไหนนี่
Turret ผมหลุดไปทั้งยวงแล้ว
เขากำลังหนี นี่อยู่ ล็อกเลย ล็อกทู
เย้
Elite units eliminated.
โอ้ ป้อมปืนผมหายทั้งยวงเลย
ผมตูดหายข้างนึงฮะตูดซ้ายหาย
อัลฟาล้วนเหรอ
เออไม่ใช่ครับมี hunter สองตัว ข้างล่าง hunter สองตัว
Simulation boundary.
คราวนี้มาเท่าไหร่แปดเหรอ
Thrust output ผมแปลกๆอะครับ มัน หน้าหน้าจอแสดงผลมันมันไม่แสดงผลอะไรแล้วอะ
โอ้ย สามลูกสามลูกอัลฟา ดีเนี่ยที่เกมนี้มัน เห็นได้ว่า missile มันมาทีละกี่ลูก <laughs> กดเท่านั้น Spread one Hunter Spread
เอา I'm hit I'm hit I'm hit
นายเก่งโดนลุมสองครับขับผมกำลังไป ผมเอามาแล้วตัวหนึ่ง
ดาวแล้วโอเค ไม่ได้
ผมโดนลุมครับ
Jab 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 Deploy countermeasure โอ้โปกี้ที่ซิกผม
โอเค Hunter Splash one ซิกนาเก่งไม่มีแล้วนะครับ ซิกนาเก่งเคลียร์
จับจับ อ๋อเครื่องผมมันอ่าอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมรบแล้วครับตอนนี้โอ้
เออ
เอาเอ็มเพส สภาพผมนี่มัน ขยะบินได้นะชัด
เฮ้ย ยิงไปเท่านี้แล้วทำไมไม่ตาย
เป็นกรรม
เกินฮีทครับเกินฮีทเกินฮีท
อ้าวชน
you die
ชนกับใคร
ช่วย ช่วยกับผมเลย
ไม่ได้ชนกับผม
ช่วยกับผม ช่วยกับผม
By for reintegration.
ใจ
ไม่เห็นอ่ะ
เออดีแล้ว
โอ้โห missile เต็มหัวเลย
เอาใหม่ฮะเอาใหม่
Hostile destroyed.
ชนเหรอมันชนเหรอเมื่อกี้
ชน
นาคารอสยูซิกโอเคเรียบร้อยครับเคลียร์
ไม่ซิกแล้ว <laughs> ทเวลเลยตะเกีย
เคลียร์ครับ <laughs> ทาเวล
Warning. There are multiple hostiles inbound.
ทนหน่อย wave สิบสี่แล้วอีก wave เดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าโหอัลฟาล้วนครับอัลฟาล้วน
ผมมีอีกสองชีวิต
missile ล้วนเนี่ยมาละ ตัว missile ล้วน
ลุยเลยเบบี
แจก flare ก็สนัน มาแล้วหนึ่ง
เป็นเล่นอะไรตรงนี้วะ
คอยดูซิกให้เพื่อนด้วยนะ โอเคกำลังจัดการ ลำหนึ่ง
แจกมาแจกกลับซิฟ็อกทู
โอ้ย
เรียบร้อยสเปดวัน
Hostile destroyed.
แบดวัด
ทำไมมันชอบเล่นใกล้เสาเองเลยพวกเนี้ย
ชาร์จ forward shield
สเปดวัน
สวยงามครับสวยงาม
โอ้หน้ามืด ไอ้เคนเบรียด
สเปดวัน สเปดสเปด ไม่สเปดเลย
Zero hostile contacts remaining.
สุดท้ายละสุดท้ายละ อะไรจะมา
Contact. Elite units en route.
Reaper
Reaper ไปจัด
จัดเลยฮะ
ตกให้ สภาพผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
หา Reaper ไม่เจอ
Missile อีแวดสามอีแวดสี่โอ้ย มันมาผมสี่ลูก
มาไปช่วยครับ
ซิกคุณเต็มเลย
โอ้
Afterburner หนีอยู่
ซิกเต็มเลยครับ
นายโยไปช่วยก่อนเดี๋ยวผมเก็บ
เพง
Reaper เอง
ฟ็อกทู ตัว หนึ่ง
fail fail eject eject eject
โอเคสเปดวัน
Reaper เคลียร์ Reaper เคลียร์ เห็นนายโยของนายไปช่วย
ไม่ต้องห่วงละมีอะไรใส่ให้หมด
Hostile destroyed.
ฟ็อกทู จะไม่หมดอีกแล้วเนี่ย Fuck you.
ว้าว ว้าว
โอ้ซาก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 
โคตร intense เลย คือตะกี้เนี่ย ซากบินข้ามหัวไปเลยอะ
เย
เอ้ย
เย้้เคลียร์แล้ว
You are approaching simulation boundary.
เฮ้ ไม่มีสามร้อยไอเฮ้
เย้ โอ้ยล้างตาล้างตา
โอ้โห อย่างเมามัน แต่เยอะดีเยอะดีฮะ